สวัสดีครับ ผมสมยศไก่ดำภูพานนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตการส่งกระต่ายดำภูพานนะครับผม เดี๋ยวมาดูลูกกระต่ายนะครับผมก็ ไซส์ก็จะประมาณนี้ประมาณกิโลกว่านะครับ อายุสองเดือนนะครับผม วันนี้ส่งทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับผมเดี๋ยวเก็บลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกจากกล่องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเก็บขออนุญาตเก็บลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ่ายไปทีละตัวนะครับผม วันนี้ก็น้องๆเขาก็จะเดินทางไปอยู่ จังหวัดอุบลนะครับผมแล้วก็สระบุรีนะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับเต็มนะครับผม มีอันนี้เป็นกระต่ายดำภูพานสามนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็กิโลกว่าเหมือนกันนะครับโลสองขีดถึงสามขีดครับประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับผม นี่ครับไซส์นะครับ มาดูอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผม เห็นพอดีเห็นน้องนี่สวยนะครับเดี๋ยวจะจับมาให้ดูนะครับ นี่ครับตัวนี้สวยสวยจริงๆครับตัวนี้นะฮะ เป็นเป็นภูพานสามนะครับสวยจริงๆครับตัวนี้ สวยมากครับตัวนี้นี่ครับ สวยมากเลยครับอันนี้เป็นภูพานสามนะครับ อ่าสวยมากนะครับผม แล้วก็จะมาดูการเตรียมนะครับก็นี่เลยครับอันนี้เทคนิคส่วนตัวนะครับถ้าอันนี้เป็น เนเปียนะครับท่อนเนเปียอายุก็ประมาณสักสามสิบกว่าวันนะครับ เอาไว้ให้น้องเขาแทะ ตอนเขาหิวนะครับ สามกล่องนะครับ อยู่หกตัวกล่องละสองตัวนะครับผม ปลายทางก็รอรับได้เลยนะครับอุบลกับสระบุรีถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเคนะครับหลังจากนั้นก็จะเอาตัวนี้ครับปิดนะฮะ ปิดอย่างนี้ครับปิดอย่างนี้น้องเขาอยู่ได้กล่องละสองตัวนะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยว ปิดปิดแล้วเดี๋ยวจะพามาดูนะครับปิดปิดแล้วมันลักษณะจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าครับผมต่อไปก็คัดอ่าทำการคัดเพศนะครับ คัดเพศเสร็จนะครับอันนี้ผมคัดแล้วนะครับผมอันนี้ตัวเมียนะครับ แล้วก็เอาลงเลยครับเอาลงในกล่องเลยครับ นี่ครับผม ตัวหนึ่งนะครับผมสองตัวอยู่ได้นะครับ สองตัวอันนี้ตัวผู้นะครับอันนี้ผมคัดทำการคัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับอย่างสวยเลยครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็เอาลงได้เลยนะครับ อันนี้หูอ่าไม่ไม่มีปัญหานะครับ ทำอย่างนี้นะครับ หูใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับน้ำหนักน้ำหนักหูเยอะนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใช้ลวดขาวนะครับรัดนะครับ รัดนะครับผมในกรณีที่อยู่ไม่ไกลนะครับไม่ต้องให้น้ำก็ได้นะครับผมเพราะว่าเนเปียเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์น้ำอยู่นะครับน้องเขาจะแค่กินตอนหิวนะครับ โอเคนะครับผม ก็จะมาสาธิตแค่นี้นะครับ มาดูน้อง <laughs> น้องรอนะครับผม เดี๋ยวอีก อีกสี่ตัวนะครับ รอแพ็คนะครับก็จะแพ็คให้หมดวันนี้นะครับผมแล้วก็ส่งลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม รอนะครับผมรอคิวนะครับรับประกันแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมยศไก่ดำภูพานนะครับผมเลี้ยงกระต่ายด้วยครับสวัสดีครับ